จอค่ะ
สีจออะไร
จอให้ฟัง
ฟังเออเก่งมากจอให้ควายฟัง
อันนี้เหรอคะ สีซอให้ควายฟัง <laughs> ลุยต่อค่ะ
นี่อะไรคะ ช้างปะ ช้างไงก็
ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัว
ช้างตายแต่ตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด
เย้ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่วัดไผ่โรงวัวนะคะ ติดตามได้ที่ช่องชมพูชมพิ้งลุย เย้ วันนี้มาคุณตากับแม่หนิงนะคะ อ่าเจมส์เดี๋ยวชมพูจะพาไปทัวร์ที่วัดไผ่โรงวัวนะคะ ลุยเลยค่ะ อันนี้อะไรคะ
เสือนี่
หนีอะไรคะ เสือ
เสือ ปะ จระเข้
โอ้โห ชมพิง จะพามาเที่ยวที่ ไหนกันเหรอคะวันนี้ ไปลุยกันเลยที่ เย้ ป่าลุยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเพื่อนๆที่จะต้องทำความดีนะคะ วันนี้ชมพูมากับคุณตา แล้วก็แม่หนิง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่วัดไผ่โรงวัว มีสิ่งสวยงามอะไรบ้างคะ เมื่อกี้เราชมสุภาษิตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปลุยกัน บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ อืม เย้ชมพูชอบมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ โอ้เขาเรียกว่าเป็ดเหรอคะลูก นี่แหละค่ะ อือ วันนี้เรามาลุยกันที่วัดไผ่โรงวัวนะคะ แบ่งปันความสุขด้วยกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชม ช่อง YouTube เห็นไหมคะ บรรยากาศ โอ้ที่วัดไผ่โรงวัวนี่ ชมพูเห็นไหมคะ ถ้าโกหกจะเป็นอย่างนี้นะคะ รู้ไหมคะ บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ
อ้าวอันนี้ก็เท่น่ะ
อืม เห็นไหม <laughs>
ด้วย อ๋อหนูกลัวนะ
แสดงว่าชมพูโกหกเหรอคะ <laughs> ชมพูไม่ได้โกหก ถ้างั้นชมพูไม่ได้โกหกชมพูก็ไม่ต้องกลัวสิคะลูก <laughs> ชมพูนี่ตัวอะไรคะเนี่ยชมพูตัวอะไร หมูปะเนี่ย <laughs> ลุยต่อชมพูถ้าโกหกลิ้นจะยาวใช่ไหมคะ หรือว่าจมูกยาวแบบพี่นกพีโอใช่ไหมคะ <laughs> สะพานสวยจังเลยอะค่ะชมพู สะพานที่วัดไผ่โรงวัว ไปวิมานทองกันต่อดีกว่าค่ะ อืม วันนี้คุณตาพามานะคะ ไปดูวัดที่สวยงามของวัดไผ่โรงวัววิมานทองกัน เย้ชมพูลุยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ชมพูมาไหว้พระที่วิมานทองกับแม่หนิง และคุณตาด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆมีความสุขมากๆนะคะ สาธุ วัดวิมานทอง อยู่ในวัดไผ่โรงวัวนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันความสุขด้วยการทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อ่า แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ เราไหว้พระเสร็จเราก็ต้องไปลุยต่อครับ เที่ยวกันต่อนะคะ ทำบุญก่อนนะคะ สาธุสาธุอย่าลืมบอกเพื่อนๆให้ไหว้พระด้วยนะคะ มาค่ะ เพื่อนๆวันนี้มาลุ้นกับชมพูกันนะคะ
แค่ของเล่น
เก่งมากค่ะชมพูได้เลขอะไรคะลูก
ไปเรียก
แม่หนิงชมพูได้เลขอะไรคะลูก
สองสอง
สองสองไป
ฟัง
เย้
ตาเลย
ตาเขย่ายังคะ <laughs> จะไปดูของที่ใหญ่ที่สุดกันนะคะ แม่หนิง อยู่ไหนนะ ของใหญ่ที่สุดของวัดไผ่โรงวัวอยู่ที่ไหนคะ แม่หนิงพาไปเร็ว เย้ โอ้โห เจอของแล้วค่ะ สาธุรวยๆเฮงๆนะคะ คุณตา แม่หนิงชมพู ชมพูไหว้พระนู่นค่ะ องค์ใหญ่ค่ะ นู่นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สาธุ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้แม่หนิงกับชมพู มาแบ่งปันความสุขกันที่ช่องชมพูชมพิ้งนะคะ วันนี้เราก็อยู่คุณตาด้วยคุณตา
ไม่ไม่ใช่หยอดน้ำไม่ใช่เหรอ
จับไปแม่แล้ว สาธุค่ะ ใบโพเงินนะคะ
สีแล้วผู้อยากเอาสีนี้
เอาเอาโพทองโพทอง
ได้ค่ะ
ใช่เอา
นี่นี่โพทอง
อันนี้ดีกว่า
ใบโพเงินกับใบโพทองเหรอคะ
เอาดอกไฟ เอาโพทองลูกตาบอกให้เอาโพทอง
คุณชอบแบบนั้นนะแต่มันแม่เนงทำแบบนี้ให้หน่อยสิ
นี่ ค่ะค่ะเดี๋ยวเอาโพทองนะ
หาเอาโพทองก็โพทองค่ะ
เกลียดนาย
ตั้งใจ
ตามใจคนทำบุญนะคะ
อยาก
นี่
ค่ะ
ไป
ทำไม
สาธุใบโพธิ์ทอง
อ่าแล้วก็พนมมือ
สาธุเก่งค่ะ
นะคะ
อ่า
อืม
สาธุอ่าปักเลยค่ะเออ
อ่ะชมพูปักไหม
อ่าผู้ปักไหม เอาเลย
เอาไหนอันนี้อันนี้ เอาอันบน อันบนนั่นแหละเออ
เย้
สะต้องดังๆลูก นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิ อิมัง พุทธติมัง กะ
เรามาทำบุญที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ
สันโธ อิทังเม
ดูภายในนะคะ อยู่ข้างใน
ทานัง ตาสาวกะ ยาวะหังโหตุ อิทังเม ทานัง นิพพานัสสะ ปัจจโย
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สาธุ